สวัสดีครับ ผมแทนแทนเด็กเล่นบอล วันนี้ผมจะมาสอนท่าหลอกหนึ่งท่าไปดูกันเลย สเต็ปแรกให้ก้าวข้ามลูกบอลไปแบบนี้ สเต็ปที่สองตบลูกบอลออกข้างๆแบบนี้ สเต็ปที่สามแตะบอลออกไป ดูใหม่นะครับ สเต็ปแรก ก้าวข้ามบอล สเต็ปที่สองตบบอลออกไป สเต็ปที่สามแตะบอลออกไป เดี๋ยวแทนแทนจะทำให้ดูห้าลูกนะครับ ไปดูกันเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย I love you.